สวัสดีครับนี่อยู่กับคุณแจ็คกี้ครับไม่ได้ร่วมงานกันนานมากเลย คุณแจ็คกี้ชาลีนาย เดี๋ยวพาเดินไปดู
มาเล่นกับพี่เขา
ใช่ไหมอันนี้ครั้งแรกใช่ไหมครับ
ใช่
โอเค
บอกด้วย
เดี๋ยวผมพาไปดูอุปกรณ์ นักร้องของเราครับพี่อาร์ตนี่ถ้ายกลำโพงมาได้ก็คงจะยกมาแล้ว
เป็น PA แล้วเป็น PA แล้วนะ
โอเค
นี่ห้องผมครับของผมผมเล่นเบสครับใช้ตัวเดียวครับที่เหลือถือมาเฉย
อันนี้ถือมา
เอามา
ไว้พกให้มันหนัก
ให้มันดูแบบดูมืออาชีพแต่จริงๆแล้วเล่นกระจอกนะเอาตัวเดียวใช้ตัวเดียว
จะได้ไว้ออกกำลังกายด้วย
ครับเป็นในตัวนะฮะ
เดิน
ของเยอะแต่ใช้อันเดียวฮะใช้อันเดียว
เดิน
นี่ครับคนนี้
อันนี้กองมาจากบ้านเลยไหมครับ
ใช่อันนี้ของพี่แดนหมดเลยเนี่ยพี่แดนยกมา ใช่ไหมอ่ะ
อะไร
อันนี้กองมาจากบ้านใช่ไหมครับ
ของเครื่องเช่าครับ
อ๋อ เราไปหากินข้าวด้วยครับ วันที่หนึ่ง
เฮ้ย
วันที่หนึ่งกับโรงพยาบาลกรุงเทพ
ไปนั่งยังจะฝากไอแพดเนี่ย
ดีเรื่อยๆมีแต่คนถามหา
ใช่มีแต่คนถามหามุมบาร์
วันที่หนึ่งครับกับโรงงานกับโรงพยาบาลกรุงเทพโอเคเดี๋ยวดูบรรยากาศตอนเล่นเลยครับ
โอ้ยไกลเกินมองไม่เห็น ไป ไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่า
ข้างหน้านี้ดีจังเลย
อุ้ยดีใจกับคนแรกมากเลยอ่ะ
พี่เอกครับ
พี่เอกนะน้องเป็นคนอยู่ข้างๆตอนที่พี่รับรางวัล
ใช่ใช่ใช่ ผมคอย present เพลงไหนพี่ก่อนเลยนะ
ใช่ใช่ น้องบอกว่า
ต้องเก็บ แล้วก็เครื่องดื่ม
เครื่องดื่ม
ตอนนี้เรา
ทำไมคะ
อยู่ด้านหลัง ตรงมาตู้ชีพก็ตายนะมีเครื่องดื่ม จะไปขอหัวหน้ามั่งผู้จัดการมั่งขอปัจจัยนะครับ
เวทีนี้ให้กับวงดนตรีของเรา
วง
หางดง
ครับ
ตรงนั้นยืนอยู่ข้างฉัน ฉันไม่เคยมาแต่ฝันว่าจะได้พบเธอเธอมาจนถึงเวลาโดยไม่ต้องตามหา ใคร นี่คือของใจ
ก็เป็นคำถามที่ยังสงสัยอะไรแบบนี้ที่เธอไม่เคยจะบอก และฉันก็ดูไม่ออก ตอบฉันได้ไหมที่คิดในใจกับฉันคนนี้ที่เธอไม่เคยจะบอก และฉันก็ดูไม่ออกแต่ไม่ได้อะไรที่พอจะทำให้เธอโดนใจแอบอยากรู้ว่าตรงกับฉันหรือไม่ แบบไหนอยากให้ฉันต้องสงสัยจนนานเกินไป เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม เธอชอบฉันตรงไหนเอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอที่ดีนะตอนและชอบเอาใจของเธอตลอดและจะให้ฉันเลือกก็เดี๋ยวฉันก็เลือกไม่ลง ขอวงเธอชักตัวแล้วกัน
ยังไม่จบวันแรกนะครับ แต่ว่า เราไว้ดูบรรยากาศวันพรุ่งนี้วันที่2วันนี้วันพฤหัสที่18ป่ะ นะครับ ก็ ไปเจอกันพรุ่งนี้อีกงานหนึ่งเป็นงานเลี้ยงของโรงพยาบาลเหมือนกัน แต่เป็นโรงพยาบาลมหาราชครับ วันนี้เดี๋ยวเราเจอกัน แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ วันที่2ที่โรงแรม The Rich Hotel เดี๋ยวเข้าไป เซตเครื่องกันดีกว่า วันนี้อุปกรณ์เช่นเคยกีตาร์1ตัว เอฟเฟกต์1ตัว แต่หนักซะเหลือเกิน ไปข้างในนะครับ สวัสดีครับ
เอาได้นี่ข่าวคนเดียวเหรอ
มีแต่คนบอกเอาดารินมาไม่
3, 1, 6,
จบข่าว
ตอนนี้ใช้ของถูกไปก่อน
ไป ได้ไหมได้ไหม
ได้ยินเสียงดังตุ้มตั้งแอวบ่คึกอยากจะเลงอาการเป็นฉันอยากเกรงเส้นแอวเกร็ง ที่กดอะไรคะ แล้วเรา ตกใจขึ้นสคริปต์ก่อน ถ้าอยากเจอคนหล่อๆที่ดี ไปลงเหล้าต่อนะจ๊ะ
นักร้องเนี่ยบอกเหมือนตัวเองเลยนะแบบว่าหาผัวใหม่ยากกว่ายังเหมือนตัวเองเลยนะเนี่ย
เหมือนตัวเองเลย พี่แบบบังคับให้หนูใส่เสื้อนี้มาทำไม
จริงๆต้องใส่เสื้อขาวใช่ไหม คนโสดใช่ไหม
มีประสบการณ์นะแม่ แม่ต้องสอนหนู นะ ได้ไหมได้ไหม อ่ะดื่มดื่มสักแป๊บนึงดื่มน้ำก่อนนะคะขออนุญาตขออนุญาต ไม่ต้องร้องไห้ ต่อจากนี้เรายังได้เจอกัน ให้มันคงเป็นวันสุดท้าย พอรู้ดีว่าไม่มีความหมาย ถึงจะเป็นตายฉันก็ต้องตัดใจ บอกคนนั้นเขาก็ยังพบเธอ ก็เห็นเธอยังไปเดินกับเขา ไม่เคยนึกเลยว่าจะทำกับเรา อุตส่าห์เอาใจเอาความรักจริงมอบให้เธอที่แท้ก็ยัง อยากให้เธอลองมาเป็นให้มาเห็นให้มาเจอแต่ฉันมา อะไรนะ สุดยอด จบเพลงนี้มันคงดีเหมือนกันต้องกลับไปหา เก่า ส่วนตัวเรายังคงเดินก้าวไป จากนี้ ดมยาดมก่อนดมยาดมก่อน พี่คะ อ๋อพี่บอกว่าเจ็บนิดเดียวหนูก็คิดว่าขอหยิกหัวนมหน่อยไม่เอาค่ะลอง มหาราชเขาสู้มากเลย ว่าจะนั้นคงไม่ต้องมาทางคนรักเราเขายังดีกว่าฉัน ทางที่ดีเราไม่ต้องได้กันเลยแล้วกัน เพราะว่าคนนั้นฉันก็ทำไม่ถูก ก็คนนั้นเขาก็อยาก ก็เห็นเธอยังไปเดินกับเขา มีท่าเต้นด้วยกับเรา อุตส่าห์เอาใจเอาความรักดีมาให้เธอที่แท้จริง อยากให้เธอลองมาเป็นให้มาเห็นแต่ถ้าเธอขาดฉันไป จะได้รู้ว่าที่ทางที่นั้นมันท้าทาย จบเพียงนี้มันก็ดีเหมือนกันต้องกลับไปหา คนเก่า ส่วนตัวเรายังคงเดินก้าวไป จากนี้ อีกรอบหนึ่งสักกันมา อยากให้เธอลองมาเป็นให้มาเห็นได้ว่าเจอ จะได้รู้ว่าที่ทางที่นั้นมันท้าทาย จบเพียงนี้ จงกลับไปหา หนูคิดว่าหนูได้อะไรอ่ะ ต้องเดินก้าวไป จากนี้
สวัสดีวันที่3ครับ วันนี้ งานแต่งเย็น ติดต่อมาโดยพี่เต้นะครับวันนี้เป็นงานของโรงเรียนสุรนารีครับ
ใช่แล้วค่ะ
เริ่มเล่น6 โมงตอนนี้ 5:30 แล้ว
อันนี้รูปตอนเช้า
ซิกสาววันนี้มากับพี่ออยครับเจอกันงานแรก จวด
ในอะไรพิธีกรคู่เหรอ
หักเหรอ
ฮะพิธีกรคู่เหรอ
อ้าว
คู่ยังมาไม่ถึง
เทปเล็กซี่ <laughs> มาถึงยังไม่ทันอะไรหักกันแล้ว เดี๋ยวนะ โอเคครับเซตเหมือนเดิม ดูตอนเล่นเลยครับไม่เสียเวลา
อันนี้
มีเหล้ามีเบียร์ไหมครับ
ติดตามได้ช่องทางไหนครับ
Joefy Hendrix ครับ
Joefy Hendrix ใช่ไหม
มีเหล้ามีเบียร์ไหม
มีแต่ต้องขอครับ
โอเคครับเตรียมไว้ด้วยนะครับ
นี่วันนี้เราเสิร์ฟเบียร์นักดนตรีถึงปากถามเขาดู
เนี่ยวันนี้ก็เสิร์ฟถึงตรงนี้ด้วย
เดี๋ยวไหมครับเดี๋ยวนี้เริ่มออกคำสั่งใช่ไหม พอจะเริ่มน้องจะออกเรือนแล้วเริ่มมีการออกคำสั่ง
หาผู้สาวให้น้อยครับอยากได้ผู้สาวครูสุระ
คนแบบไหนที่ต้องคู่ควรกับน้องชายคนนี้โจฟี่บอกเลย
ตัวเล็กสเปคแป๊ก
ตัวเล็กสเปคแป๊ก ไม่ปฏิเสธ
<laughs> โอเคครับบาย ต้อนรับท่านผู้บริหารนะครับแล้วก็คณะคุณครูทุกท่านด้วย
ค่ะ
วันนี้เรา อยู่ในบรรยากาศของ เขาเรียกว่าอะไรนะ บรรยากาศความอบอวลไปด้วยความรักใช่ไหม
ค่ะ ด้านในก็เย็นสบายแล้วกันเนาะ
ในช่วงนี้ก็นั่งดื่มนั่ง ทานกันไปเรื่อยๆสักครู่นะครับก็ ตอนนี้บ่าวสาวก็เตรียมต้อนรับนะครับแขกผู้มีเกียรติอยู่ที่ข้างหน้างานนะครับหน้า backdrop ข้างหน้า หรือทาง แขกผู้มีเกียรติท่านไหนอยากจะออกไปถ่ายรูปกับบ่าวสาวก็สามารถเรียนเชิญได้นะครับผม
ด้านหน้าก็ backdrop สวยๆเลย
คำพูดไม่ออก เอาถ่ายตอนไหนวะ สรุปไม่ได้ถ่ายจ้อยครับ <laughs> คาแต่เล่นคาแต่ลงไปกินกับข้าว อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราจบคลิป3 วัน
อ้าว
เล่นดนตรี
เรา3 วันเลยเหรอ
ใช่ พฤหัสศุกร์เสาร์วันนี้วันเสาร์
ทำเป็นไทม์ไลน์ไป
ใช่ จนกว่าจะพบกันใหม่ในงานหน้าครับ ขอให้งานมีเข้ามาเรื่อยๆในต้นปีนี้
ครับผม
ตลอดทั้งปี
ครับผม
เจอกันในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ